สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม Uncle Paul สัพเพเหระนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอเรื่อง ผลการจับสลากแบ่งสาย Volleyball U สิบเก้า ชิงแชมป์โลกที่ประเทศ Agentina ปี สองพันยี่สิบสาม นี่นะครับ เรามาดูกันว่าทั้งหมด ยี่สิบ ทีม โดยแบ่งเป็น สี่ สายสายละ ห้า ทีมนะครับ ประกอบด้วยสาย A สาย B สาย C และสาย D นะครับ เรามาดูว่าสาย A มีประเทศไหนบ้างนะครับ สาย A มีประเทศ Agentina ประเทศเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยประเทศอียิปต์นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศเซอร์เบีย และก็ประเทศคอสตาริกานะครับผม อันนี้คือ ห้า ทีมในสาย A แล้วสาย B มีประเทศไหนบ้างเรามาดูด้วยกันนะครับ หนึ่ง ประกอบไปด้วยบัลแกเรียนะครับ สอง อินเดีย สาม ญี่ปุ่น สี่ ฝรั่งเศส ห้า ประเทศสโลเวเนียครับ ส่วนสาย C นั้นมีประเทศอิหร่าน ไนจีเรีย โคลัมเบีย เปอร์โตริโก และก็เกาหลีใต้ครับผม แล้วก็สายสุดท้ายคือสาย D เรามาดูว่ามีประเทศไหนบ้างนะครับ ประกอบไปด้วย อิตาลี บราซิล เบลเยียม เม็กซิโก และก็ประเทศชิลีนะครับ เราจะเห็นว่าในบรรดา ยี่สิบ ประเทศนี้ประกอบไปด้วย ประเทศจากเอเชียนะครับ มี สี่ ประเทศด้วยกันก็มีญี่ปุ่น อินเดีย อิหร่าน และก็เกาหลีใต้นะครับ ส่วนประเทศในโซนยุโรปก็มีทั้งหมดด้วยกัน หก ประเทศก็คือประเทศเซอร์เบีย บัลแกเรีย ฝรั่งเศส สโลเวเนีย อิตาลี และก็เบลเยียม ส่วนทวีปแอฟริกามีมีด้วยกัน สอง ประเทศคือประเทศอียิปต์และก็ประเทศไนจีเรียครับผม ที่เหลือก็จะเป็นประเทศอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้รวมกันนะครับ ก็มีสหรัฐ Agentina บราซิล เม็กซิโก ชิลี โคลอมเบีย เปอร์โตริโก และก็ประเทศคอสตาริกา ถ้าเรามาดูกันลึกๆเราจะเห็นว่ามีสองสายที่ค่อนข้างจะแกร่งมากที่สุดนะ เท่าที่ดูนะครับ จะมีสายสาย A เนี่ย อันประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกาและก็เซอร์เบียในสอง สองทีมนี้ก็ต้องแย่งกันสุดฤทธิ์นะครับนะ และก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้ ก็คงจะมี สองสายเนี่ยเป็นอันที่แน่นอนเลยว่าเข้ารอบแน่นอนนะครับ ส่วนใน พูล B หรือสาย B เรามาดูว่า ประเทศที่แกร่งๆก็จะมีฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่น เนาะ ฝรั่งเศสกับญี่ปุ่น ตัวสอดแทรกก็จะมีระหว่างบัลแกเรียกับสโลเวเนีย เพราะว่าบัลแกเรียกับสโลเวเนียเนี่ยถ้าเรามาดูใน วอลเลย์บอลระดับ ชิงแชมป์โลกของของ ทีมชาติชุดใหญ่สโลเวเนียนี่ถือว่าเป็นระดับต้นๆเหมือนกันนะ แข็งแกร่งนะครับเคยเห็นมาแล้วนะแข็งแกร่งมากสโลเวเนียนะครับ ก็คิดว่าทีมนี้ฝรั่งเศสกับญี่ปุ่นน่าจะยืนก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย ถ้าไม่บัลแกเรียก็สโลเวเนีย นะ ส่วนสายที่สามค่อนข้างจะเป็นสายที่ ดูๆแล้วน่าจะเบาที่สุดนะครับเพราะว่าจะมีทีมแบบ เนาะ ดูๆแล้วอย่างอิหร่านไนจีเรียโคลัมเบียเปอร์โตริโกและเกาหลีใต้ก็คงไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับสายอื่นๆแล้วนะครับก็คงจะ สู้กันสุดฤทธิ์นะครับอืม แต่เท่าที่ดูๆก็ อิหร่านก็ถือว่า ดีมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาดูกันว่าระหว่าง ทีมของ ไนจีเรียโคลัมเบียและเปอร์โตริโกเนี่ยสามทีมเนี่ยก็จะแย่งกันนะถ้าสมมุติเขาเอาสี่ทีมเข้ารอบก็ ก็ไม่แน่นะ เกาหลีอาจจะตกก็ได้นะครับเนาะ แล้วก็สายสุดท้ายนี่ก็ยิ่งโอ้โหสุดยอดเลยเห็นแล้วแบบ มันแน่ เพราะแต่ละทีมก็แข็งแกร่งกันทั้งนั้นโดยเฉพาะอิตาลีกับบราซิลนะครับ เนาะส่วนประเทศที่จะสอดแทรกก็คือจะมีเบลเยียมเม็กซิโกและชิลีเนี่ยก็ถือว่าไม่ย่อยเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย หากได้ติดตามการแข่งขัน ยู สิบเก้า ของ อายุไม่เกินสิบเก้าปีนะ ของชิงแชมป์โลกของทีมชายนะครับที่อายุไม่เกินสิบเก้าปีเนี่ย คงจะมันน่าดูนะครับเสียดายที่สุดก็คือในปีนี้ทีมไทยเราไม่สามารถที่จะ ติดรวมกลุ่มได้เนาะก็เลย อด เข้าไปชิงแชมป์โลก รุ่นไม่เกินสิบเก้าปีในรอบนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เอ่อเรามี เอ่อรู้สึกจะเป็น ทีม ถ้าจำไม่ได้จะเป็นทีมหญิงนะ ทีมหญิงอายุไม่เกินสิบเก้าปีของเราเนี่ยที่ผ่านเข้าไปในชิงแชมป์โลกนะครับ แล้วก็จะมี ยู ยี่สิบเอ็ด ของทีมหญิงแล้วก็ทีมชายนะครับที่สามารถ ผ่านเข้าไป ชิงแชมป์ World Championship ได้นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับ ก็เชียร์เชียร์ทีมไทยเราทุกทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยูรุ่นไหนนะครับ เราก็ ขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้อง ชาวไทยทุกคนนะครับช่วยติดตามทีมของเราให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยุ่น ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะครับ เชียร์กันสุดๆนะครับ เพื่อให้ กีฬาด้านวอลเลย์บอลของประเทศเราเป็นที่รู้จักทั่วโลก ยิ่งตอนนี้ รุ่นพี่ ทีมชาติหญิงของไทยเราก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับทั้งทางยุโรปนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นจะถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับทีมไทยในอนาคตด้วยนะครับ ดังนั้น จึงขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับส่งกำลัง กำลังใจ ให้ให้กับทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนนะ ไม่ว่าจะเป็น ซีเกม เอเชียนเกมนะครับ เอ่อรายการ วี เอ็น แอล และรายการชิงแชมป์โลก แล้วถ้าเป็นไปได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าทีม ของประเทศเรานะครับ ติดเข้าไป ในรายการ เอ่อ เขาเรียกว่า รายการโอลิมปิกที่ปารีสก็จะเป็นอะไรที่ สร้างความภูมิใจให้กับคนไทยทั้งชาติเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท้ายนี้ Uncle Paul สัพเพเหระก็ ขอรายงานการ ความคืบหน้าด้าน วอลเลย์บอลในการจับฉลากของ ยู สิบเก้า ของฝ่ายชายเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับ Uncle Paul ด้วยนะครับ เพื่อจะได้นำสาระดีๆ มานำเสนอต่อไป ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ